สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นคิวของ คนที่บล็อกกันไปเนาะตัดจบเนาะไม่ว่าจะสถานะไหนนะคะหันหลังกันไปไม่คุยกันแล้วสถานการณ์หลังจากนี้เป็นยังไง หรือว่าณตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงได้บ้างนะคะ ไม่คุยกันแล้วหันหลังแล้วจบกันไปแล้วนะ หรือคุณตัดจบก็ได้นะคะ มาดูกันว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงความรู้สึกของเขาความรู้สึกของคุณ แล้วก็ความรู้สึกที่มีต่อความสัมพันธ์นะคะ หลังจากที่จบกันไปนะอ่ะขอเริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานค่ะ ขอดูสถานการณ์ในตอนนี้ก่อน การที่คุณกับเขาหันหลัง บล็อกกันไปจบกันไป สถานการณ์ในตอนนี้ สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงกันบ้าง ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามานะคะ โพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่าง ใครที่อยากดูดวงรายเดือนนะคะ เข้าไปกดดูในช่อง Witch fullfillment หรือใครที่อยากติดตาม Facebook ของแม่หมอนะคะ ดูได้เช่นกันตาม description ข้างล่างนะคะ โอ้ love นะคะ unconditionallove นะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้แยกย้ายกันไปแยกห่างกันไป ความรักที่มีต่อกันสายใยที่มีให้แก่กันก็ยังไม่เลือนลางหายไปเนาะ ชัดเจนในเรื่องของหัวใจในเรื่องของความรู้สึกนะคะ แม้ว่า หันหลังให้กันแต่ใจมันยังอยู่ตรงนั้น backstab it การที่หันหลังกันไปเนี่ย เกิดจากการที่จับได้ว่าอีกคนนึงไม่ซื่อสัตย์หรืออีกคนนึงไม่จริงใจหรือเปล่า มันเหมือนเป็นการจำใจจากลา หรือเขาไปมีคนอื่น หรือเขามีคนอื่นแล้วคุณก็จับได้งั้นไหมนะคะอ่ะคราวนี้มาดูกัน แต่ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ unconditional จริงๆนะ ขึ้นมาย้ำ2ครั้งแล้วว่าความสัมพันธ์นี้ unconditionallove ต่อให้ความสัมพันธ์นี้มีมือที่3มีคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเขาต้องไปเลือกใคร หรือเขาต้องไม่ว่าเขาจะมี intention ยังไงกับคุณในความสัมพันธ์นี้ก็ตาม แต่ความรู้สึกมันโกหกกันไม่ได้ ความรู้สึกมันเป็นลักษณะของการที่รักแบบไร้เงื่อนไขนะคะ unconditionallove ไม่ว่าจะมีอะไรเงื่อนไขใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องก็ตาม ความรู้สึกนี้ยังอยู่ที่เดิมนะคะ คุณเป็นยังไงได้บ้าง ตัวคุณขึ้นมาเป็น Three of Wands ค่ะ คุณนึกถึงอนาคตข้างหน้า แล้วก็เอาตัวออกห่างจากความสัมพันธ์นี้เนาะ คุณอยู่ในจุดที่เรียกว่า สร้างเกาะให้กับตัวเอง ไม่ใช่เกราะนะ สร้างเกาะอะไม่ใช่เกาะที่เอาไว้กำบังตัวนะ แต่มันเป็นเกาะเล็กๆ ไอซ์แลนด์อะที่คุณแบบสร้างขึ้นมาแล้วคุณก็ขุดคลองน้ำรอบตัวคุณ แล้วคุณก็ไปยืนอยู่ตรงกลางตรงนั้น ใครที่จะมาหาคุณคือต้องว่ายน้ำมาหรือไม่ก็บินมาเลยอะ คือคุณเหมือนกับ กระต่ายรู้สึกว่าคุณสร้างกำแพง ปิดกั้นการเข้าถึง เป็นลักษณะของ Three of Wands ที่ ตีตัวออกห่าง เอาตัวเองออกห่าง แต่ก็จ้องมองจากฝั่งของตัวเองว่า ใครจะเข้ามา เขาจะเข้ามาไหม ใครเข้ามาถ้าเข้ามาไม่ดีคุณยิงตั้งแต่ คนคนนั้นว่ายน้ำเข้ามานะคะ ความสัมพันธ์ความรู้สึกของคุณในช่วงนี้เนี่ย จะค่อนข้าง connect กับ พระจันทร์นะ ในช่วงของ full moon ที่จะถึงนี้หรือว่าที่ผ่านมาก็ได้นะคะ ตัวคุณค่อนข้างรู้สึกดิ่ง deep down เนาะ ความรู้สึกมันไม่เชิงว่า intense แต่ว่า มันดิ่ง down มันรู้สึกลึกๆในใจ รู้สึกเหมือนโดนกระทำ ตอนนี้คุณก็เลยแบบหอบน้องหมาน้องแมวขึ้นไปอยู่บนเกาะแหละ คนที่ปลอดภัยสำหรับคุณคุณหอบขึ้นไปอยู่บนเกาะให้หมด ไปช่วยคุณดูลาดเลานะคะ มีทั้งน้องจิ้งจก มีทั้งน้องแมวนะ น้องจิ้งจกกับน้องแมวเห็นไหมไม่ทะเลาะกันเลย นั่นหมายความว่าตัวคุณจริง ๆ แล้วภายในเนี่ย คุณมีเขาเรียกอะไรอะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่แล้วอะ ถ้าใครมายุแยงให้คุณรู้สึกขัดแย้งกับตัวเอง คุณจะเริ่มรู้สึกไม่ดีกับคนคนนั้นทันทีนะคะ หรือว่ามันเป็นพลังงาน toxic ที่คุณบอกกับตัวเองได้ว่า คนคนนี้ toxic คนคนนี้ไม่เหมาะในชีวิตของคุณ คุณก็จะตีตัวออกห่าง คุณเก็บใจไว้ให้ตัวเองเพื่อที่จะได้เลือกที่จะได้รักตัวเองได้อย่างเต็มที่นะคะ หรือคุณคิดเอาไว้แล้วว่า คนที่คุณจะรักคนที่คุณจะเลือกนะ ต้องเป็นคนที่คล้ายๆกันกับคุณ เป็นคนที่เป็น lover อะเป็นคนที่เป็นคนรักให้ได้ ถ้าแค่จะมีแฟนเพื่อที่จะมีอันนั้นสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือแค่จะ feel แฟนอะไรอย่างเงี้ยคุณแบบไม่ได้อยากจะได้นะคะ คุณต้องการ the lover คนที่มีจิตวิญญาณ คนที่ connect กันได้ มันไม่ใช่ใครก็ได้ประมาณนั้น พลังงานของคุณเลือกได้ด้วยนะ เป็น the lover นะคะ หรือว่าตัวคุณเป็นชาวมิถุน ลัคนามิถุนก็ได้ หรือพลังงานของคุณในช่วงนี้เนี่ย คุณดึงตัวเองออกมา ถอยหลังมาก้าวหนึ่งแล้วก็อยากเป็นผู้เลือกมากกว่า แต่ณตอนนี้ดูเหมือนคุณจะยังเลือกไม่ได้นะคะ ยังหาอะไรที่เป็น option ดีๆ ให้กับตัวเองยังไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนที่เข้ามาใหม่ก็ตามทีนะคะ คราวนี้มาดูกันว่าคนที่เป็นประเด็นกับคุณ คนที่คุณมาถามถึง คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ เป็นคนที่เดินทางบ่อย เดินทางเก่งนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนลัคนาราศีกรกฎก็ได้ ในตอนนี้ดูเหมือนเขาจะเดินทางหรือเขากำลังจะเลือกเส้นทาง ให้จบในวงจรชีวิตเดิมๆของเขาหรือว่า graduate ก็ได้นะ คนคนนี้อาจจะเพิ่งเรียนจบนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณไหม แต่ดูแล้วเขาเป็นเหมือนคนที่มีความแตกต่างจากคุณน่ะ ไพ่ The World เขากำลัง end chapter อะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ หรือว่ากำลังปิดจบ Ending ในเรื่องของการโกหก เรื่องของความไม่ชัดเจน การ sneaking คือมันเห็นชัดเจนแล้ว หรือคนคนนี้ ภาพลักษณ์ภายนอก เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาสร้างภาพขึ้นมาไพ่ Seven of Swords นะคะ เกิดขึ้น ตัวเขา ภายนอกดูเหมือนชัดเจน หรือว่าการแสดงออกดูเหมือนชัดเจน แต่ ในใจแอบทำอะไรนะคะ backstabbing เห็นไหม คนคนนี้มีอะไรที่คุณไม่รู้อยู่ก็ได้นะคะ หรือจริงๆแล้วคุณรู้แล้วแหละว่าเขามีอะไร แล้วก็ท้ายที่สุดอย่างที่บอกคือคุณไฟเอาได้ว่า ตัวเขาหลอกลวงคุณยังไง มันเลยทำให้คุณสาปเขาไว้ตรงนั้น แล้วคุณก็ถอยห่างออกมา อยู่กับความรู้สึกจมกับความรู้สึกที่รู้สึกว่าตัวเองโดนหลอก หรือกำลังดึงตัวเองออกจาก illusion ตรงนั้น นะคะ ความหลงผิดตรงนั้นกับคนคนนี้ คนคนนี้อาจจะ daydreaming ขายฝันกลางวันให้กับคุณอยู่ แต่ว่าคุณก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ปลุกตัวเอง ให้อยู่กับความเป็นจริงอย่างนี้ก็ได้นะคะคราวนี้มาดูกันว่า สถานการณ์ที่คุณตัดเขาหันหลังออกจากคนคนนี้ไปเนี่ย เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง โอ้ คนคนนี้ไม่ธรรมดา คนคนนี้ โอ้ เขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะ เป็นคนที่ รู้ทันเกมเขาเนาะ คุณอาจจะมีเซนส์ลางสังหรณ์ลางเซนส์สัมผัสดี หรือคุณมีที่ปรึกษาที่ดีก็ได้นะคะ เช่นหมอดู หรือคุณสามารถดูดวงได้ หรือคุณฝันแม่นเงี้ย เพราะว่าคุณเป็นคนที่จริงใจเสมอ คุณเป็นคนที่เวลาที่รักคุณก็รักจริงๆ เวลาที่คุณให้คุณก็ให้จริงๆ ให้แบบไม่เวอร์วัง ไม่ได้ให้แบบ เยอะแยะดูหวือหวา เอะอะอะไรอย่างเงี้ย คุณให้คือให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วคุณรักใครคุณก็รักคนคนนั้น เพียงคนคนเดียว มันก็เลยทำให้พลังงานหรือว่าคามิกดีๆ คามาทั้งหลายดีๆเนี่ยอยู่ในฝั่งของคุณ เขามองว่าตัวคุณมีพลังงานลึกลับซับซ้อน เป็นคนที่รักรักจริง เป็นคนที่ตั้งใจทำแล้วคุณทำในสิ่งนั้นได้จริงๆนะคะ เขามองว่าคุณในอนาคตอ่ะเป็นคนที่สามารถควบคุมชะตาตัวเองได้ เป็นคนที่เหมือน manifest ได้ ต้องการสิ่งใด ต่อให้ไพ่ The Magician ไม่ขึ้น แต่ว่าด้วย The Wheel of Fortune กับ High Priestess เกิดขึ้นน่ะ กงล้อมันอยู่ในมือของคุณ คุณหมุนไปตรงไหน นั่นก็คือการ ชี้วัดชี้ชะตาในเรื่องราวชีวิตของคุณนะคะ ถามว่าเลิกกันไปแล้วเขาคิดและรู้สึกยังไง เขายังไม่ไปไหน เขายังอยู่ตรงนี้ นะคะ เขายังเฝ้ารอคุณอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่มีให้กับคุณ ในขณะเดียวกันเขาก็ continue ในเรื่องของการ manipulate หรือว่า ดำเนินต่อไป ในวิถีในแบบของเขาที่เขาเป็นอยู่คือการที่เป็นคนหลอกลวงเป็นคนที่แอบนะคะ แอบมาแอบซ่อน เร้นลับ หรือว่าสืบ หรือว่าตามส่องชีวิตคุณอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่คุณรู้ทันหมด คุณรู้ว่าเขาทำอะไร คุณรู้ว่าเขาจะมาส่อง เผลอๆคุณโพสต์รูปให้เขาได้เห็นด้วย เพื่อที่จะให้เขาได้ส่องคุณได้ แต่คุณเลือกที่จะให้เขาส่องในสิ่งที่คุณอยากจะให้เขารู้ คุณจะไม่ให้เขารู้ทั้งหมดในชีวิตของคุณนะคะ เขาก็มองว่าคุณรู้ทันเขาแหละ บางทีคุณก็เล่นเกมกับเขา ทำให้เขาคิดมากคิดเยอะในการที่ได้ส่องคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็เต็มใจที่จะส่องนะเนาะ เนี่ย ทั้งที่เขาก็ปลดปล่อยตัวเองออกจากจุดตรงนี้ได้ แล้วก็ไปซะในชีวิตของเขา แต่ว่าเขาก็ยังไม่ไป เขารู้ว่าเขาทำผิดต่อคุณ แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะขอโทษอะ แต่ก็เลือกที่จะไม่ไปด้วย แล้วคุณก็รู้ว่าเขายังอยู่ตรงนี้ คุณก็เลยโอเคได้ เห็นหน้าคนคนนี้ไหม โอเคได้ ถ้าเธออยากเล่นเกมกับฉัน งั้นเล่นเกมต่อไปอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะไม่เชิงว่าเป็นเกมหรอก แต่ว่าเป็นลักษณะที่แบบ มันเป็นเรื่องการท้าทายในเรื่องของพลังงาน คุณรู้ว่าคนคนนี้ชอบที่จะท้าทายกับคุณ แล้วก็คุณอ่านเขาออก แต่เขาก็ยอมให้คุณอ่านเขาออกนะ เขายอมคุณคนเดียวแหละ อ่ะคราวนี้มาดูกันว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงนะคะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง ตัวจริงๆแล้วตัวเขาเองเขาก็มีความรู้สึกให้กับคุณนะ เป็นความรู้สึกที่มันมากมันล้น อย่างที่บอกคือ unconditionallove แต่ก็เป็นความรักที่ ไม่ได้หยิบยื่นให้กัน หรือหยิบยื่นแต่เป็นฝ่ายที่หยิบยื่นอยู่ฝ่ายเดียวก็คือคุณหรือเปล่า เขาเองก็รู้สึกดีกับคุณแหละ แต่ว่าเขาไม่ได้เคยให้โอกาสในการที่จะหยิบยื่นความสัมพันธ์นี้ หรือความรักในครั้งนี้ให้มันเกิดขึ้นจริงกับคุณ มันเลยทำให้คุณเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าอยู่ในความสัมพันธ์แต่ก็เหงา อยู่ในความสัมพันธ์แต่ก็เหมือนไม่ได้อยู่นะคะ คุณเลยเลือกที่จะเดินหันหลังออกมาแล้วก็ ปล่อยให้เขาเนี่ย มองแล้วก็ส่องคุณจากโลกโซเชียล ไม่ให้เขาสามารถที่จะสัมผัสคุณได้นะคะ คุณออกมาอยู่บนเกาะสำราญของตัวคุณเองกับน้องแมว เนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทะเลก็ได้เนาะ คุณเลยเลือกที่จะอยู่ใกล้แม่น้ำ มันสบายใจ คุณบอกว่าการอยู่ใกล้แม่น้ำมันทำให้คุณสบายใจ คุณอาจจะมีภาพสวยๆ หรือว่าโมเมนต์ดีๆ ในการที่จะไปเที่ยวทะเล แล้วก็ให้คนคนนี้ได้เห็นได้ส่องนะคะ เขาส่องคุณอยู่แหละ แล้วการส่องของเขาเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณยังมีเสน่ห์กับเขามากๆอยู่เลย ทุกครั้งที่ส่องคุณเขาก็รู้สึกว่าเขาเองก็ ว้าเหวใจนะคะ ไม่มีคุณแล้วอยู่ในตรงนี้ แต่ความรู้สึกมันยังมีอยู่ คิดว่าต่างคนต่างมีความรู้สึก เพราะว่า unconditionallove เนี่ยขึ้นมาคู่กัน แต่ unconditionallove เป็นลักษณะที่เป็น toxic ด้วยเพราะว่าตัวเขาเป็นคนที่ไม่ชัดเจน เป็นคนที่ไม่เปิดเผย เป็นคนที่ปิดบัง เป็นคนที่มีอะไรซ่อนเร้น การโกหก การหักหลัง ทำให้ความรู้สึก ที่เป็นเหมือนความรัก กลับกลายไปเป็นความที่ไม่เชื่อใจนะคะ คุณเลยรู้สึกว่างั้นอยู่คนเดียวดีกว่า อยู่คนเดียวก็มีความสุขได้ ขอมีตังค์ เนี่ย คุณบอกงี้นะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยมองว่าคุณอะ หาเงินหาทองนะ ทำงานทำการนะคะ หาความสุขให้กับตัวเอง ได้เงินคุณก็ไปเที่ยว ไปพักผ่อน ไปเบิกบานสำราญใจ ส่วนตัวเขาก็เอาแต่ตามแอบ ตามสืบ ตามส่องชีวิตของคุณไปวันๆงั้นแหละนะ อ่ะ คราวนี้มาอัปเดตสักหน่อยสิว่า ไม่มีคุณแล้ว คุณตัดจบเข้าไปแล้วชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างคะ เปิด option อยู่นะ ก็น่าจะคิดว่าตัวเองยังเลือกได้ มีทางเลือก มีตัวเลือกนะคะ แต่คนที่เลือกได้คือคุณต่างหากล่ะ คุณคือคนที่เลือกได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขายังอยู่ตรงนี้ นั่นหมายความว่าเขาพร้อมที่จะเป็น ทางเลือกให้กับคุณ ตัวเลือกให้กับคุณ คุณต่างหากที่เป็นคนชี้วัดว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือกเขา ในขณะที่เขาก็ไปเปิด option แต่การเปิด option ของเขามันก็เป็นการเปิด option ในลักษณะที่แบบ physical อะ แค่ไปหาอะไรตื่นเต้นข้างนอกเนี่ย คิดว่าตรงนั้นน่าจะมีอะไรดีก็ออกไปสำรวจนะคะ แล้วก็พอไปเนี่ย ไปเจอมังกรพ่นไฟ <laughs> ไม่ได้เจออะไรดีหรอก เจอมังกรพ่นไฟ ตามหาถ้วย ตามหาความรัก แต่ดันเจอมังกรพ่นไฟนะคะ ในขณะที่ตัวคุณไม่ได้เดินทางไปตามหาอะไรเลย แต่คุณอยู่กับตัวเองแล้วก็สร้างความรู้สึกดีๆให้กับตัวเอง ไม่ได้ไปตามหาใครเอามาเติมเต็มตัวเอง เนี่ย คุณเป็น Nine of Cups ส่วนเขาเป็น Seven of Cups นะคะ ก็มองดูว่าชีวิตเขาก็คงไปเรื่อยๆนั่นแหละ ออกไปข้างนอก ไปเจอไปคุยกับผู้คน ไปเลี้ยงสาวไปเดท ไปเสียตังค์ ทำตัวเฉิดฉาย บางคนเที่ยวกลางคืนนะคะ เป็นดาวกลางคืน หรือพยายามเยียวยาตัวเอง ด้วยการออกไปหา option หาคนมาเยียวยาตัวเอง แต่จริงๆแล้วตัวเองเหมือนกับแบบ ยังตัวเองยังเยียวยาตัวเองไม่ได้นะคะ เหมือนเขามองหาอะไรที่จะมาเยียวยาเขาแหละ แต่ว่าจะเจอไหมก็อีกเรื่องนึงเนาะ ดวงดาวมีเป็นพันล้านดวงบนฟากฟ้า ตัวเขาจะเลือกได้สักดวงไหม หรือมีดวงไหนที่จะตกลงมาหาเขาหรือเปล่า อันนี้มันก็น้องปลาหงายท้องไปแล้วนะคะ <laughs> คือตัวเขาเองก็ได้แค่เปิด option แหละ มันก็ popular แหละ ถ้าเขาลงไปเล่นใน dating app หรืออะไรเงี้ย ตัวเขาเองก็เป็นคนที่ popular ในหมู่นั้น แต่ส่วนเขาจะเจอใครที่ตรงใจไหม มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ คราวนี้เขานะคะ รู้สึกยังไงบ้างกับการที่คุณหันหลังให้ รู้สึกกับความสัมพันธ์นี้ยังไง หลังจากที่คุณหันหลังให้แล้วเขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้บ้าง ตื่นรู้อะไรบ้างไหมนะคะ เขามองว่านี่คือบทเรียนที่สำคัญเลย เป็นบทเรียนที่น่าสนใจ คุณเป็นคนที่น่าสนใจ แล้วคุณก็เป็นคนที่ให้บทเรียนนี้แก่เขา เขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้ toxic แล้วเขาก็เรียนรู้มันว่ามันเกิดจากอะไร เกิดจากที่อีกคนไม่ได้หยิบยื่นอะไรให้กับอีกคนหนึ่ง แต่มีอีกคนหนึ่งเป็นฝ่ายที่แค่รอรับอย่างเดียวนั่นก็คือฝ่ายเขาเนาะ คุณเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่หยิบยื่นให้นะคะ ตัวเขาเองก็ string along ไปเรื่อยๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ toxic ไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายเขาก็หักหลังคุณ เขารู้ได้แหละว่าตัวเขาเองเป็นคนที่หักหลัง แล้วก็ปกปิดการกระทำของตัวเอง ในบางคนบางกลุ่มตัวเขาเนี่ยมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ มาหลอกลวงคุณนะ ว่าไม่ได้มีใครนะคะ แล้วยังมีอีโก้ใส่คุณอีก ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้จริงๆเขาก็ต้องการความสัมพันธ์นี้นะ เขาก็มองว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยให้ความมั่นคง การที่มีคุณเนี่ยมันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอะดูดีขึ้นมา มีอีโก้ขึ้นมา แต่คุณก็มาจับไตเขาได้ซะก่อนนะคิดว่าคุณน่าจะจับได้ก่อนนะคะ แต่ความรู้สึกอย่างที่บอกมันหลอกกันไม่ได้ เขาก็มีความรู้สึกนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าเขามีความรู้สึก ในช่วงเวลาหรือตอนที่เขาอาจจะไม่ได้พร้อมสำหรับคุณนะ เพราะดูเหมือนเขาจะแอบมาเจอแอบมาพบนะคะ อ่ะมาดู เอาคำความสัมพันธ์นี้กันสักหน่อย เอาคำความสัมพันธ์นี้ค่ะ โอ้ my god ระวังว่าคนที่หันหลังคนที่จบกันไปนะ จะได้มีการกลับมาเริ่มต้นใหม่หรือทำงานในความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ <laughs> ไปดูมันยังมีอะไรของลักษณะของความอะไรอาวรณ์กันเกิดขึ้นอยู่เลย ไพ่1เหรียญ เด็กเหรียญ8เหรียญนะคะมีแต่การเริ่มต้นมีแต่การกลับมาทำต่อมีแต่การให้โอกาสให้ความจริงใจอาจจะเป็นเพราะความสัมพันธ์นี้เนี่ยความรู้สึกมันยังอยู่หรือเปล่านะคะอ่ะแม่หมอกระต่ายจบไว้แค่นี้ หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตหาเงินนะคะเรียนรู้อย่างนั้นก็ได้มี2เส้นเรื่องให้คุณเลือกเอาแต่ดูแล้วเหมือนมีแนวโน้มที่จะได้กลับมาทำงานในความสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่หยิบยื่นโอกาสคนนึงให้โอกาสคนนึงขอโอกาส นะคะก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณกับเขาอาจจะมีการกลับมาแล้วก็ทำงานในความสัมพันธ์กันต่ออีกครั้งหนึ่งก็ได้ไม่ว่าจะในลักษณะของการเป็นคู่รักหรือเพื่อนร่วมงานอย่างนี้ก็ได้นะคะมันมีลักษณะของการทำงานร่วมกันเนาะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ